สวัสดีครับ คลิปนี้ครับ คลิปนี้เรามารีวิวบ้านที่ทำเสร็จแล้ว ทำบ้านที่สอง แล้วครับผม นี่แหละก็ ตรงนี้มีผู้ติดตามข้างในโอ้โห เห็นผมแล้วยังเรียบร้อยแล้วครับครับ เห็นผมแล้วนะครับ ผม เห็นผมแล้วอายุใครถึงไหนแล้วเขาไม่รู้เพราะว่าไม่ได้ให้ดูเลยครับครับ นี่คือว่าข้างในบ้านก่อนครับครับ ถ้าถึงร้อยคนผู้ติดตามเนี่ย ผมมา กลับมาทำต่อ กลับมา ถ้าถึง100 คนเนี่ยแป๊บเดียวถึงแล้ว ก็อย่าง นะครับผมถ้าอย่างนั้นป่าหาธรรมชาติหาอะไรพวกนั้นนะครับผม หาป่าธรรมชาติอะไรพวกนั้นเราโหในป่าหาข้อมูลนะเราก็หาธรรมชาติหาอะไรด้วย นั่นเองครับผม ก็กำลังคิดอยู่นะว่าได้ทำมันไหน ถ้าคิดขึ้นมาได้แล้วว่า ให้ทุกคนติดตามให้ถึงครบ100 คนก่อน แล้วก็ผมก็ทำคลิปป่าให้ แต่ผมก็หลายยาวมาทำก่อนนะครับ ครั้งนี้ผมก็ เริ่มการติดตามถึง100 คนก่อนนะครับมารู้ว่าถึง100 คนไหมนะครับมาถึงก็ ไปเรียนป่าให้ครับผมแต่ผมก็ไปเรียนป่าค่อนข้างวันเสาร์ครับ วันเสาร์ วันเสาร์ผ่าน วันอาทิตย์นะครับ ว่าผมไม่ยาวาดนะที่การมือป่าครับผมพ่อมือป่า แม่พ่อ มีว่านทำน้ำทำไม่เสียเวลาไว้ครับผม ให้ผมมางูไท เรื่อยๆเลยเขาไม่ได้เห็นผ่านของนั่นนอกครับผมหลังบ้านนะครับ ผม ผ่านของบ้านนั่นเองนะครับ ผม นี่คือว่าที่ขอรถแบบ ธรรมดามากเลย ที่ขอตรงนี้ว่าขอไปทางไหนวะ นี่นะครับเองนะครับผมครับทางนู้นก็ ต้นเทียนเข้าขายนั่นเองนะครับผมครับ มันก็เนียนหน่อยแหละเพราะเขาไม่ได้ทำอะไรมาก ผมไม่รู้ ผมไม่รู้ว่าต่อ เพิ่มเติมอะไรก็ บอกให้ ขอให้อย่างนั้นเลย ผม นี่คือว่าเห็นผมหมดเลยนะ แล้วโค้งที่ผมทำไว้อย่างหนึ่งเลย นี่นะครับผม นี่ก็เขาเรียกว่าเขาเราผ่อนกันปั่นนั่นรอดก่อนนะครับผม นี่คือการทำมันขั้นบ้านนั่นเอง นี่ เลยครับ นะครับผม ตรงนี้ มีโทรทัศน์ครับผม ไม่มีอะไรมากอ่ะ เขาไม่ค่อยทำอะไรมาก นะครับผม ตรงนี้คือว่า ตรงนี้ก็คือที่ซ่อนนะครับผมครับผมมาสร้างมัน เอาไว้อย่างอื่นตั้งแต่ผมแต่งมาผมก็ ผมปั้นอะไรมากเลยนะครับผม กันขโมย ออกไม่ได้ นะครับผม ทำให้ก็สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือว่า เข้าไปอยู่ใน บ้านกันครับผมมาส่วนของนอกบ้านเนี่ย มาหกลำนะครับผมมาหกลำนะ เนี่ย ใช่ไหมหกลำนั่นเองนะครับผม เราให้เข้าในบ้านกันนะครับผม ในบ้านค่อยๆในบ้านครับผมครับผมพามาชม ผมว่าของหวานบ้านหน่อย เนี่ยไม่เห็นเข้าทานนั้นนะครับ นี่เลยนะครับถ้าทำเป็นแบบ ไม่รู้เขาต้องใส่อะไร เพิ่มเติมนะครับ ผมให้รู้ว่าเขาใส่อะไรเพิ่มเติมเพราะว่า ผมให้รู้กัน เนี่ยผมว่า ทานให้คนนี้นะครับ ครับผม ตอนนี้เราคงเป็นห้องนอนนะ มีโซฟาว่ะโซฟามีขนาดอย่างนั้นนะครับผม โซฟาแบบนะโซฟานั่นคือถอนเนี่ย นี่คือโทษจริงๆผมใส่เกมร้อน ร้อนเอาได้เลยนั่นเองแล้วผมให้ผมเสก ผมมาเสกไม่รู้ครับผม เอาเกมมาสั่น ครับ ออกไปครับ ผม นี่เอาไว้ห้องนี้นะครับนะ ทำเกม วิทยุความห้า
ไกลเกินกว่าที่จะพูดคำใดๆออกไป มันไกลเกินกว่าจะมองเห็นใคร
นี่แหละนะครับผม นอนรอสิอะไรเลย เราให้เขาห้องดูห้องน้ำของเราผมห้องน้ำเขาหาให้ทำเอาไว้แบบสมบูรณ์มากเลยครับผม สมบูรณ์มาก ที่ใส่ดินเข้าไป นี่ที่อาบน้ำเนี่ยที่สระน้ำใส่ส้วมนะครับผม นี่เห็นที่อาบน้ำมันเองน้ำมันงัวซึมเข้าซีมยิงได้ นะครับผม ซึมเข้าซิงค์ได้นั่นเอง ไม่ให้ท่อนนวดๆนะครับดูครับข้างในเรานวดครับ ชุดเลยแล้วก็มีฝนตกด้วย นี่นะครับ ไอออน ท่อนหนึ่งท่อน งานนี้นั่นเองนะครับผม เป็นท่อนประมาณนี้นะครับผมไม่พูดท่าแบบ เนี่ยที่ย้อนรอเห็นด้วยเห็นด้วย ท่อนถึงแล้วเหรอ งั้นผม แบ่งไว้อันนี้เลย นะครับผม เนี่ย ค่อยๆบ้านครับผม นี่แหละนะครับผม ใช่ อันนี้คือว่าให้ออกอ่านนะดู ข้างนอกนะครับผม นี่เลย นี่นะเองนะครับผม ให้ราคา3-4 ล้านได้เลยผม รู้ว่าเขาถูกออกข้างนอกแล้วเองนะ น่าจะบ้านนะไม่รู้ว่าท่านไรอย่างนี้ มันก็อยู่เขามีพรไว้เลย ขณะในบ้านไม่มีเขามีนะมีไพ่ผมครับ ก็คือว่าเห็นผ่านล่มๆนั่นเองนะครับผม นั่นแหละก็ ผมมาเห็น ผมมาคิดมาว่า เมื่อว่าจะทำคลิป ถึงในป่า3 ชั่วโมง ผมเริ่มต้นแต่บ่ายโมงถึงบ่าย 3นะครับผมว่า3 ชั่วโมงตอนนี้ เพราะว่าผมคิดว่าการอาทิตย์นอกเหนือในป่า3 ชั่วโมงเนี่ย ไม่ธรรมดาครับผม ก็มี เสือด้วยแล้วก็มีน้ำของขวดนะครับผมว่าใช้คันของคนเนี่ยผมคิดว่าอย่างเป็นดังข้าวถึงไผ่ น้ำไทยของคนครับผมใช้คนเยอะมากไม่ได้นะครับผม ต้องใช้ของคนเลย ครับผมแล้วก็หาป่าธรรมชาติด้วย นี่เองนะครับผม หาป่าธรรมชาติด้วย หาธรรมชาติด้วยหาน้ำ ธรรมชาติด้วยถึงน้ำก็คุ้มๆนะนี่นะครับเพิ่ม เนี่ย ใครรู้ว่าทำไมไหนนะ ว่า ที่เด็กก็ลงแพ้ลงมือ ลงแพ้ลงมือแล้วก็ ไหนไม่เลย นะครับ ไหนว่าว่านไหนก็ไม่รู้ครับ ก็ติดตามเอาไว้กัน บ้านไหนผมบ้านก็เหรอครับ ผมไม่รู้ นะครับ ไม่ได้ผมนะนี่ก็หายาแค่นี้ครับ นะครับ อยากให้ผมด้วย อยากให้ผมชอบขอใช้ผมด้วย ส่วนแค่ที่สอบเนี่ย ที่ไว้คุณสอนทำผมนะ มาสอน ลงคลิป ยูทูบวิดีโอ ลง คำตอบ นั่นเองนะครับผมนะครับผมทำไม่เป็น นะครับทุกคนทำไม่เป็นนะครับ ก็ มา อร่อยไม่เชิญวันนี้นั่นเอง นะครับวันนี้ก็ขอลาแค่นี้พอก่อนนะครับสวัสดีครับ